คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งเดือนนี้ซีรีส์ไม่เยอะมากนะ ตามดูได้สบายๆเลย แต่มีหลากหลายแนวนะคะ ไม่ทับลายกันเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวเสียดสีชนชั้นทางสังคม แนว thriller สืบสวนระทึกขวัญ แนว romantic comedy หรือว่าแนวโรแมนติกฟูใจก็มีค่ะ มีทั้งซีรีส์เกาหลีแล้วก็ซีรีส์จีนเลยนะ จะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลยค่ะอืมเริ่มต้นด้วยซีรีส์แนวแก้แค้นเสียดสีสังคมที่เล่าถึงชีวิตของคนสามคนที่พวกเขาอยากประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ จึงวางแผนร่วมมือกันเพื่อก้าวขึ้นเป็นเศรษฐีแชโบลได้อีแจอุกมาเป็นคู่หูกับอีจนยองกับเรื่อง The Impossible Heir
넌 완벽하게 성공해낼 거니까.
เล่าเรื่องราวของคังอินฮา ลูกนอกสมรสตระกูลเศรษฐีแชโบ ที่ถูกครอบครัวเศรษฐีรังเกียจกีดกันไม่ให้เกี่ยวข้องทั้งเรื่องส่วนตัว ธุรกิจรวมถึงทรัพย์สินมรดกทั้งหมดเลยทำให้เขาคับแค้นใจมากๆ จึงอยากจะเอาชนะครอบครัวนี้ อยากเปลี่ยนสถานะจากลูกเมียน้อยเป็นผู้สืบทอดตระกูลธุรกิจแชโบผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ ที่มีหน้ามีตาในสังคม แต่แผนการใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ง่ายนะ เขาจึงร่วมมือกับอีกสองคน คนแรกคือเพื่อนสนิทเขาชื่อฮันแทโอ เขาฉลาดเป็นกรดมีไหวพริบดีต่อสู้เก่ง แต่เขาถูกตราหน้าว่าเป็นลูกชายฆาตกร และนาเฮวอนหญิงสาวที่ฉลาดเจ้าแผนการเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆแต่เธอถูกดูถูกว่าเป็นลูกผีพนัน เธอโดนทวงหนี้มาทั้งชีวิต ทำให้เธออยากเปลี่ยนสถานะเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ และแผนการในการครอบครองแชโบจะเป็นอย่างไร สุดท้ายพวกเขาจะสามารถก้าวขึ้นเป็นเศรษฐีได้ไหมก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะ ตอนที่ติ่งถ่ายคลิปนี้อยู่นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ยังไม่ on air เลยจ้า แต่ติ่งอยากจะใส่ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าพล็อตเรื่องอ่ะน่าดูมากๆ คาดหวังความปังความสนุกได้เลย เพราะว่าแค่ teaser ที่เขาปล่อยออกมา เขาก็ทำให้เราเห็นถึงความร้ายความเจ้าแผนการของคนสามคนแล้วนะ ซึ่งด้วยตัวบทที่มีความทะเยอทะยานแบบนี้นะคะทำให้ติ่งเชียร์ให้ทุกคนได้ดูเรื่องนี้ค่ะ คือเรื่องเนี้ยติ่งรู้สึกว่ามันต้องมันแน่ๆเลยอะตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on เลยค่ะ เอาจริงๆอะแค่เห็นอีแจอุกมาในลุคคนฉลาดฉลาด cool cool เป็นผู้ชายร้ายๆฉลาดเป็นกฎสู้คนขนาดเนี้ยก็ซื้อแล้วไหมตัวละครเนี้ยดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ติ่งโดนตกตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on เลยค่ะ ซีรีส์จะ on ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะ กว่าคลิปนี้จะออกนะคะ ซีรีส์น่าจะฉายไปได้สักสองตอนแล้วนะคะ ขอติ่งดูทิศทางก่อนนะว่าเรื่องนี้จะไปใน way ไหน ถ้าสมมติว่าสนุกถูกใจนะคะ ติ่งจะทำคลิปรีวิวแยกแน่นอนเลยค่ะแล้วขอแซวนิดนึง คือวันนี้ที่ติ่งถ่ายคลิปเป็นวันที่เขาประกาศข่าวเดทนะคะ ระหว่างอีแจอุกกับคาริน่าแอสปาค่ะทุกคน ตอนนี้หนุ่มอีแจอุกของเราก็คือแบบ lucky in game and lucky in love นะคะ การงานก็กำลังรุ่งเลย ส่วนในเรื่องของแฟนก็คือแบบ เอ้ย ดูดีน่ารักสดใสเคมีเข้ากันมากๆ ตามไปดูเรื่องนี้กันได้ที่แอป Disney Plus Hostar ค่ะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่นางเอกเป็นนักแสดงที่เก่งมากเลย แต่ไม่ได้รับโอกาสในการเฉิดฉายสักที จนลูกเศรษฐีคนหนึ่งจ้างให้เธอไปเป็นภรรยาปลอมๆได้น้องมุนซังมิน comeback มาเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกเลยกับเรื่อง Wedding Impossible ป่วนวิวาห์สัญญารักกำมะลอ
어때요? 이제 나한테 좀 설레나?
เล่าเรื่องราวของนาอาจอง เธอเป็นนักแสดงสาว no name ที่มักจะได้รับบทบาทเป็นตัวประกอบอยู่บ่อยๆค่ะ แต่เธอมีความสามารถในการแสดงที่สูงมากๆเลย เรียกได้ว่าเก่งระดับนางเอกกันเลยทีเดียว ตัวเธอเองเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแสดงที่โด่งดังค่ะ อยากเล่นเป็นตัวเอกของเรื่องมาโดยตลอด เธอเลยฝึกทักษะการแสดงไว้หลายอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้ายิงปืนดำน้ำบทดราม่าบทซึ้งใจ คือทุกบทบาทอะเธอตีบทแตกทั้งหมดเลยจ้ะ แต่เธอก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการเล่นเป็นตัวละครหลักของเรื่องเลยสักที นอกเวลาเธอก็เลยออกไปรับจ็อบเล่นละครตบตาไปทั่วค่ะ ทั้งรับจ้างเป็นเพื่อนเจ้าสาวปลอมๆ หรือเป็นเจ้าสาวซะเองเลย เป็นพนักงานต่างๆนะคะ ลูกค้าของเธอเนี่ยต่างประทับใจในตัวเธอมากๆ เพราะเธอตีบทแตกทุกบทเลย จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเธอได้เจอกับเพื่อนเก่าอย่างอีโดฮัน เขาเป็นทายาทตระกูลเศรษฐีที่กำลังจะมาสืบต่อธุรกิจต่อจากคุณพ่อค่ะ แต่เขาอะไม่สนใจธุรกิจเลย เขาเลยอยากจะจ้างให้นางเอกของเรามาแต่งงานปลอมๆกับเขาเพื่อเลี่ยงการสืบทอดธุรกิจ แต่น้องชายของเขากลับไม่เห็นด้วยนะคะ น้องชายอีโดฮันเนี่ยเขาอยากจะให้พี่ชายได้สืบต่อธุรกิจของพ่อต่อไป เลยหาทางขัดขวางการแต่งงานครั้งนี้ทุกทางเลย แล้วเรื่องราวการแต่งงานปลอมๆจะเป็นอย่างไร นางเอกของเราจะตีบทแตกอีกไหมก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดเหมือนกันค่ะว่าฟังจากพล็อตเรื่องอะว่าเป็นการแต่งงานปลอมๆและเดี๋ยวก็คงรักกันจริงๆพล็อตแบบนี้มันเก่าไปแล้วหรือเปล่าเคยดูกันมาหลายเรื่องแล้วนะคะพล็อตแบบนี้แต่อยากจะบอกว่าซีรีส์แนว rom-com เนี่ยนะคะทุกคนความสนุกอะมันไม่ได้อยู่ที่พล็อตเรื่องค่ะดูมาหลายเรื่องแล้วอะเราเดาทางได้กันอยู่แล้วเนาะแต่ความสนุกมันอยู่ที่ character ของตัวละครจ้าความรั่วๆขายขำต่างๆที่มันดูง่ายเข้าใจง่ายย่อยง่ายขำง่ายนะคะซึ่งเรื่องนี้ติ่งแอบเห็นสิ่งนั้นในตัวนางเอกค่ะที่เป็นคนกวนโอยมากๆคือนางไม่ได้น่ารักสดใสแบบนางเอก rom-com ทั่วไปนะคะแต่นางมีความกวนโอยเล่ห์เหลี่ยมนางนี่แพรวพราวมากเลยแล้วยิ่งทักษะการเป็นนักแสดงที่เก่งมากไปอีกก็พูดเลยว่ายิ่งกวนมากนะคะการละครเก่งหลอกคนในเรื่องยังไม่พอเราที่เป็นคนดูบางทียังโดนหลอกเลยค่ะอย่างฉากแรกที่เปิดมานะคะเห็นนางเป็นเพื่อนเจ้าสาวร้องเพลงอวยพรให้เจ้าสาวใดๆทางเรานี่กำลังซึ้งเลยจ้าแต่สุดท้ายพลิกล็อกนะคะเฉลยว่าเขาจ้างให้นางเอกมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวเพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยไม่มีเพื่อนเลยแล้วนางเล่นดีตีบทแตกมากนะคะขณะที่แขกในงานเอ่ยเจ้าบ่าวเอ่ยคือเชื่อกันหมดเชื่อกันหมดทั้งงานแล้วพอหลังจากนั้นค่ะมีฉากหนึ่งที่นางตกม้าแล้วเจ็บอะติงก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะสรุปรอบนี้คือนางเจ็บจริงหรือว่าการละครกันแน่เริ่มแยกไม่ออกแล้วนะคะคือนางการละครเก่งมากจริงๆแต่ที่ติ่งงงใจก็คือนางเอกที่เล่นละครเก่งขนาดเนี้ยแต่ทำไมทำไมนางยังไม่ได้เป็นนักแสดงดังสักที นี่ตอนแรกก็งงมากนะคะ เพราะว่าฝีมือการแสดงของนางเก่งมากเลย แต่พอมาดูตอนนางเข้ากองถ่ายทำละครน่ะถึงได้เข้าใจว่านางดูไม่มีออร่าเลยค่ะ คือนางแต่งตัวไม่เก่งอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะ แต่ตอนนางไปออกงานต่างๆนะคะ นางแต่งตัวสวยอยู่นะ ก็ต้องรอลุ้นกันค่ะว่าถ้านางได้แต่งงานแล้วอ่ะอาชีพการแสดงของนางจะเป็นยังไงต่อ ส่วนเรื่อง Love Line นะคะ ถ้าใครคิดว่านางเอกของเราจะแต่งงานปลอมๆ แล้วสุดท้ายจะรักกันจริงๆเนี่ยติ่งพูดเลยว่าผิดค่ะไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะพระเอกจริงๆอ่ะก็คือมุนซังมินค่ะ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องนะคะ เพราะว่าน้องเคยเล่นเป็นลูกราชินีในเรื่อง Under the Queen Umbrella ที่เรื่องนี้เข้ามารับบทเป็นน้องเล็กในตระกูลแชโบค่ะ ที่ขัดขวางพี่ชายไม่ให้แต่งงานกับนางเอก ซึ่งแค่ตอนแรกก็มีจังหวะที่พระนางเขาเจอกันแล้วก็หาโบ๊ะบะดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ติ่งดูมาตอนเดียวเองนะ รู้สึกว่าเขาปูเรื่องไวดีค่ะ แค่ตอนแรกนางเอกก็เกือบจะแต่งงานแล้วนะคะ แต่ความ comedy ความขำอ่ะมันยังไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะ ออกแนวแบบปั่นๆมากกว่า แต่ก็คาดหวังค่ะ ว่าถ้านางเอกได้แต่งงานไปแล้วอ่ะนางได้ไปเป็นคุณนายตระกูลแชโบจริงๆ ด้วยความการละครของนาง ความยียวนกวนโอ๊ยต่างๆอ่ะก็คาดหวังความ comedy ได้เลยค่ะ ความโรแมนติกตอนแรกอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเคมีเท่าไหร่นะ แต่พูดเลยว่าน้องมุนซังบินอ่ะคือหล่อขึ้นมากนะคะ ดูโตขึ้นดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรื่องก่อนๆเลยนะ ก็ต้องลุ้นค่ะว่าเคมีพระนางจะเป็นยังไง แล้วก็มีการเมืองในตระกูลแชโบเบาๆด้วย เพราะว่าพี่คนอื่นๆอ่ะก็อยากจะได้เป็นผู้สืบทอดมรดกเหมือนกันค่ะ แต่ตามสไตล์ซีรีส์ rom-com อ่ะนะติ่งว่าการเมืองไม่น่าจะเข้มข้นมากนะคะ ก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่ดูสบายๆย่อยง่ายอีกเรื่องนึงเลยค่ะ ตามไปดูกันได้ที่แอป Prime นะ ตอนใหม่มาทุกวันจันทร์อังคาร ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนว thriller สืบสวนระทึกขวัญที่เล่าเรื่องของนักฆ่าดวงดีกับตำรวจ sense แรง ได้ชเวอูชิกมาร่วมแสดงกับซนซกกูค่ะกับเรื่อง A Killer Paradox หน้ากากความยุติธรรม
답이 없다고 해도 이게 내 선택이다.
เล่าเรื่องราวของอีทังผู้ชายสายซึนที่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดามีชีวิตอยู่ไปวันๆเขาทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งค่ะอยู่มาวันหนึ่งเขาเกิดมีปากเสียงกับลูกค้าด้วยอารมณ์โมโหถึงขีดสุดนะคะทำให้เขาพลั้งมือฆ่าคนตายแถมยังทิ้งหลักฐานไว้ในที่เกิดเหตุอีกทำให้เขามั่นใจว่ายังไงยังไงเขาต้องถูกตำรวจจับแน่นอนเลยค่ะแต่พอเช้าขึ้นมาเนี่ยคดีพลิกเฉยเลยเพราะคนที่ถูกเขาฆ่าเนี่ยดันกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ตำรวจต้องการตัวอยู่พอดีซึ่งที่น่าแปลกใจเลยก็คือไม่มีหลักฐานชิ้นไหนเลยนะคะชี้ไปที่ตัวเขาเขาเลยรอดจากคดีนี้แบบงงๆแต่ก็มีสายสืบเซนส์แรงคนหนึ่งค่ะที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงว่าอีทังเป็นคนผิดแต่เขามีสัญชาตญาณบางอย่างที่เชื่อว่าอีทังอ่ะน่าสงสัยเขาจึงจับตาดูอีทังเรื่อยๆนะคะส่วนอีทังอ่ะหลังจากรอดมาได้อ่ะก็มีเหตุการณ์บางอย่างค่ะทำให้เขาต้องฆ่าคนอีกหลายคนเลยจนเกิดเรื่องราววุ่นวายมากขึ้นและเรื่องราวของอีทังจะเป็นอย่างไรเขาจะเป็นศาลเตี้ยคอยไล่ล่าฆ่าคนผิดต่อไปไหมหรือจะโดนตำรวจจับได้ซะก่อนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นแนว thriller สืบสวนระทึกขวัญที่พล็อตเรื่องน่าสนใจมากเลยค่ะ คือพระเอกเนี่ยเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่พลั้งมือฆ่าคนตายแล้วกลายเป็นฆาตกร แต่เป็นฆาตกรที่เหมือนจะเป็นคนดีนะคะ เพราะว่าพี่แกเลือกฆ่าแต่คนเลวๆ แถมยังดวงดีสุดๆเลย เพราะต่อให้ฆ่าไปหลายคนเนี่ยก็ไม่เคยมีหลักฐานชิ้นไหนชี้มาที่ตัวเขาได้เลย ทั้งๆที่เขาเองอ่ะไม่เคยทำลายหลักฐานเองเลยสักครั้งหนึ่งอ่ะ มันเป็นความบังเอิญหรือว่าโชคดีก็ไม่รู้นะคะ ถ้าหลักฐานไม่หายไปจากที่เกิดเหตุอ่ะก็จะมีคนมารับผิดแบบงงๆ ซึ่งนั่นเองค่ะทำให้ชีวิตพระเอกไปไกลมากเลย จากที่พลั้งมือฆ่ากลายเป็นฆาตกรเย็นชาที่ฆ่าคนแบบไม่รู้สึกผิดได้เลย เรื่องนี้ติ่งว่าพล็อตเรื่องดีค่ะ แต่ว่าคนดูเสียงแตกนะ ก็คือถ้าชอบก็คือชอบเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบก็คือเทเลยนะคะ ส่วนตัวติ่งเทใจไปทางชอบนะคะทุกคนจำได้ว่าดูไปสองวันจบค่ะ คือติ่งรู้สึกว่าเขาตัดต่อให้เรารู้สึกอยากดูตอนต่อไปมากๆเลยอะแต่ก็มีที่ไม่ชอบอยู่นะคะ ติ่งว่าบางช่วงอ่ะเขาแอบเล่าเนิบไปหน่อยอ่ะ คือบางช่วงนะคะเขามีการตัดสลับไทม์ไลน์อนาคตมาก่อน แล้วค่อยเล่าอดีตของตัวละคร จังหวะที่จะฆ่าคนน่ะ จังหวะที่แบบทุกคนคิดว่าเฮ้ยฉากระทึกขวัญมาแน่แม่จ๋า ก็คือมีฉาก slow motion เข้ามาเฉยเลยอ่ะ คือภาพมุมกล้องแสงสีต่างๆมัน art นะคะ มันสวยเลย แต่ติ่งว่ามันไม่ค่อยจำเป็นกับทุกคน คือบทจะทุบจะฆ่าก็ทุบไปเลย น่าจะมันกว่านี้นะคะ และบางช่วงอ่ะติ่งแอบรู้สึกว่าบทพูดมันเยอะไปนิดนึงค่ะ แล้วว่าการตัดต่อบางครั้งอ่ะมันอาจจะแบบชึบชับไปหน่อยอ่ะ บางช่วงมันก็เลยแอบรู้สึกแบบเบื่อเบื่อแอบง่วงบ้างนะคะ เป็นบางช่วงเท่านั้นนะคะ แต่ต้องขอชมเลยว่าตอนสุดท้ายเขาทำได้ดีเลย ไม่ขอ spoil นะคะ แต่บอกเลยว่าจบได้ดีนะ เขาทำได้ตื่นเต้นแล้วก็หักมุมมากๆส่วนตอนอื่นๆที่ติ่งชอบนะคะ ก็เป็นตอนแบบที่ตลกร้ายค่ะทุกคน คือมีอยู่ตอนนึงที่ติ่งแบบเฮ้ยมันได้หรอ แล้วพอเฉลยแล้วมัน work ค่ะ เป็นตอนที่พระเอกฆ่าไปหลายศพแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะไปมอบตัวแล้ว แล้วเขาอะเตรียมพร้อมเลยนะคะ หลักฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่เปื้อนเลือดนะคะ รวมถึงอาวุธที่เคยทำร้ายร่างกายอะไรใดๆเนี่ยใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แกตั้งใจที่จะเอาหลักฐานเนี่ยไปให้ตำรวจถึงสอนอเลยนะ แต่ก่อนจะไปมอบตัวค่ะ พี่แกก็เออขอแวะไปธนาคารก่อน เพื่อที่จะได้โอนเงินนะคะ เงินที่เขาเคยโดนแบล็กเมล์จากคนอื่นน่ะ เขาก็ตั้งใจที่จะโอนเงินทั้งหมดเนี่ยไปให้แม่เขาก่อน แต่พอออกมาจากธนาคารปุ๊บนะคะ โจรจ้ามาจากไหนไม่รู้จ้า ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งราวกระเป๋าหลักฐานไปเฉยเลยค่ะทุกคน เออ แล้วโจรก็รื้อกระเป๋าออกมานะคะ แล้วก็เจอหลักฐานแล้วเขาก็งงๆอ่ะเขาก็เอาแต่เงินนะคะ แล้วเขาก็เขวี้ยงหลักฐานทิ้งไปในแม่น้ำเลยจ้า จังหวะก็คือมันได้มากนะคะ คือไม่คิดว่าพระเอกจะยังรอดได้อีกอ่ะ จังหวะนรกมาก คนมันจะรอด คนมันจะดวงดีอ่ะเนาะ และที่ต้องขอชมเลยนะคะ ติ่งว่าเขา cast นักแสดงได้ดีนะ ทำได้ถึงมาก ทั้งสเวอูชิกแล้วก็พี่ซนซอกวูเลยนะคะ ในส่วนของสเวอูชิกอะติ่งติดตามผลงานเข้ามาหลายเรื่องแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Parasite Train to Busan หรือว่า Our Beloved Summer อย่างเงี้ย ติ่งรู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่ เวลาเล่นบทซึนๆแล้วมันน่ารักค่ะทุกคน แล้วเรื่องนี้เขาก็เล่นเป็นผู้ชายที่ดูซึนๆหน่อยนะคะ บุคลิกตอนแรกอ่ะดูบอบบางไม่สู้คนเลย แต่พอบทจะสู้คนอ่ะแววตาเปลี่ยนก็ดูน่ากลัวมากๆนะคะ ซึ่งมันอ่ะทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครชัดเจนมากเลยค่ะ พี่เขาเล่นชัดเลยนะ จากตอนแรกที่ดูเป็นคนขี้แพ้นะ แต่พอเจอเรื่องราวหนักๆมานะคะ ก็พัฒนากลายเป็นผู้ชายที่หน้าตาเย็นชา เออดูแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรอีกแล้วนะคะ ก็รู้สึกชินชากับการฆ่าคนน่ะ แววตาดูนิ่งมาก การยืนวิธีการพูดต่างๆอ่ะมันแตกต่างกันมากในช่วงแรกกับช่วงหลังค่ะทุกคน คือพระเอกอ่ะเล่นได้ชัดมากเลยติงรู้สึกว่าชเวอูชิกเล่นถึงนะคะ และอีกคนนึงก็คือพี่ซนซอกกูค่ะ ที่เป็นตำรวจที่เซนดีอ่ะเจอพระเอกไม่กี่ครั้งอ่ะก็รู้แล้วว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วพี่ซนซอกกูเล่นดีค่ะในบทของตำรวจอ่ะที่มันดูคิดอะไรอยู่ในใจตลอดอ่ะเออมันทำให้ คนดูนะคะรู้สึกไปด้วยเลยว่าเฮ้ยพี่เขาดูมีปมบางอย่างภายในใจแล้วก็ดูแบบพยายามหาหลักฐานเพื่อที่จะจับพระเอกอย่างเงี้ยเออพี่เขาก็เป็นคนเล่นชัดดีนะคะแล้วยิ่งท้ายๆที่เขาแสดงให้เห็นอารมณ์โกรธอ่ะเออก่อนที่จะมาเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องอ่ะติงว่าพี่เขาเล่นดีเลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าอินไปกับตัวละครเนี้ยว่าเวลาที่เขาโกรธมากเขาก็ตัดสินใจแบบทำสิ่งที่ใจต้องการมากกว่าความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยติงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาแคสนักแสดงมาดีนะเรื่องนี้ส่วนตัวติงว่าถ้าดูสักสามตอนแล้วชอบนะคะติงว่าก็น่าจะชอบแล้วก็ไปต่อได้นะแต่ถ้าสมมุติว่าสามตอนแรกรู้สึกไม่ชอบแล้วอะติงว่าก็ก็อาจจะต้องเทไปนะคะเพราะว่าหลังจากสามตอนน่ะมันก็จะมีความอินดี้อินดี้นิดนึงแล้วก็เล่าเรื่องที่แบบว่าแทรก message หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบเข้าถึงยากนิดนึงถ้าคนที่รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่สไตล์อ่ะก็อาจจะเททิ้งไปได้นะคะแต่ถ้าใครที่คาดหวังว่าจะเจอความระทึกขวัญแอคชั่นมันๆแน่เลยเนี่ยติงว่าอาจจะไม่ได้ชอบเรื่องนี้ค่ะอาจจะรู้สึกเบื่อไปนะคะเพราะว่าเขาเน้นเล่าเรื่องแฝง message ค่ะให้เราตั้งคำถามกับความยุติธรรมว่าการที่พระเอกทำอ่ะการที่พระเอกฆ่าแต่คนเลวๆเนี่ยมันผิดหรือเปล่าการที่พระเอกเป็นฆาตกรนะคะแต่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนยุติธรรมเนี่ยมันเป็นแค่เปลือกหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นต่อหน้าพระเอกเลยเนี่ยพระเอกก็ไม่ได้ช่วยนะคะแต่ต้องเดินหนีไปเพราะว่าต้องเอาตัวรอดจากตำรวจอย่างเงี้ยสิ่งที่พระเอกทำอ่ะก็อาจจะเป็นแบบเปลือกเป็นแค่หน้ากากคุณธรรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์ก็พยายามจะแฝง message ให้เราคิดถึงเรื่องนี้มากๆค่ะแต่ถ้าใครที่ปกติชอบแนวนี้นะคะชอบแนว thriller ระทึกขวัญแต่ว่าไม่ได้ชอบเรื่อง A Killer Paradox นะคะเพราะว่าพล็อตเรื่องมันอาจจะหักมุมไปจังหวะแปลกไปติงก็แนะนำอีกสองเรื่องค่ะเป็นเรื่อง A Shop for Killers นะคะแล้วก็ Vigilante ค่ะสองเรื่องนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คนที่ชอบแบบแอคชั่นระทึกขวัญสืบสวนมากกว่าเพราะว่าเล่าตรงๆเนื้อเรื่องชัดมากเลยค่ะ เรื่องนี้นอกจากจะแฝง message คุณธรรมแล้วนะคะเขาก็เสียดสีสังคมตำรวจเหมือนกันนะที่พอเป็นคดีปกตินะคะก็จะปิดแบบคดีแบบง่ายๆเลยไม่ต้องแบบสืบสวนละเอียดอะไรมากแต่พอเป็นคดีดังๆของคนดังๆเนี่ยก็อยากจะจับคนผิดให้ได้นะคะเพื่อหวังที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขนทรัพยากรคนมาเต็มที่เพื่อสืบสวนเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งติ่งว่าเขาก็เล่าเรื่องนี้ได้โอเคเลยค่ะแต่ติดที่บางทีก็แบบเล่าแบบเหนื่อยๆเนิบๆแอบง่วงไปนิดนึงนะคะอย่างที่บอกนะคะใครที่ชอบแนว thriller แฝง message คมๆก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะตามไปดูกันได้ที่ Netflix ค่ะเรื่องนี้มีแปดตอนนะคะมีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยปิดท้ายด้วยซีรีส์จีนแนวโรแมนติกฟินจิกหมอนขาดที่หลายคนป้ายยาติ่งมาอย่างหนักหน่วงจริงๆนะคะจนติ่งต้องตามไปดูเลยจ้ะแล้วพูดเลยว่าเออมันสนุกจริงพระนางเคมีดีมากคือเขาเล่นดีจนทางคนดูเขินจนตัวบิดเลยค่ะกับเรื่องลมหนาวและสองเรา เล่าเรื่องราวของอินกัวสาวสวยนักสนุกเกอร์มืออาชีพค่ะเธอเก่งน่ารักสดใสแล้วก็ขี้อายมากๆอยู่มาวันหนึ่งเธอแล้วก็น้องชายได้เดินทางไปแข่งแล้วก็ฝึกซ้อมสนุกเกอร์ที่ต่างประเทศซึ่งพอมาถึงวันแรกนะคะก็เจอเข้ากับพายุหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักเลยทำให้เธอหาที่พักไม่ได้ค่ะจึงไปหยุดพักที่บาร์แห่งหนึ่งและบาร์แห่งนี้เองค่ะทำให้เธอได้เจอกับเขาหลินอี้หยางชายหนุ่มที่คอยช่วยเหลือเธออย่างจริงใจเขาเองตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นนะคะหลังจากนั้นน่ะเขากับเธอก็มีเหตุให้เจอกันบ่อยๆและได้กลายเป็น roommate ในบ้านหลังเดียวกันค่ะและแน่นอนว่าพระเอกที่ชอบนางเอกขนาดนี้นะคะก็ต้องเดินหน้าจีบนางเอกอย่างหนักมากจริงๆและเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรจะหวานน่ารักชวนเขินขนาดไหนก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเป็นซีรีส์จีนแนวโรแมนติกที่เน้นเรื่องความรักล้วนๆเลยค่ะดราม่ามีก็คือน้อยมากนะคะด้วย mood ของบรรยากาศในเรื่องอ่ะที่ถ่ายทำในที่หนาวๆมีหิมะตกตลอดเลยมันก็จะดูได้ feel แบบ เออแบบอยากหาใครมากอดสักคนให้มันอบอุ่นในบรรยากาศหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือในเรื่องอ่ะเขามีการถ่ายทำกันที่ประเทศฟินแลนด์นะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศด้วยภาพด้วยเสียงด้วยเพลงประกอบซีรีส์ต่างๆอ่ะมันทำให้เพิ่มอรรถรสในการดูค่ะใครที่ชอบซีรีส์แนวโรแมนติกฟินๆต้องตามมาตามนะคะเพราะว่าดูแล้วเขินตัวบิดของจริงเลยจ้าสมแล้วนะคะที่ทุกคนป้ายยาติดมาอย่างหนักหน่วงมากจริงๆได้อู่เล่ยมาคู่กับเจ้าจีนหมายค่ะพูดเลยว่าเคมีดีมากนะสายตรงสายตาอู่เล่ยก็คือละลายไม่ไหวจ้ะทุกคนก็คือไม่ต้องพูดอะไรเลยแค่มองนางเอกเฉยๆอ่ะคนดูก็ยังเขินเลยค่ะแบบสายตาหวานเชื่อมอะไรขนาดนั้นก่อนแล้วตอนที่เขาจีบนางเอกนะคะถามนางเอกตรงๆเลยว่ามีแฟนหรือยังดูออกไหมว่าผมกำลังตามจีบคุณอยู่ก็คือแบบ จีบตรงๆนะคะ แล้วก็ดูแล take care นางเอกดีมากๆเลย ช่วงแรกที่พระเอกเจอนางเอกอ่ะก็ไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรนะคะ ในการแบบเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มักจะแบบเลี้ยงข้าวนางเอกตลอดตลอด เวลานางเอกจะไปไหนอ่ะ ก็คือไม่ให้เดินทางกับรถสาธารณะเลยนะคะ ก็จะเรียกรถให้นางเอกตลอด ดูแล take care ดีมากจริงๆ แล้วก็สายเปย์มากจ้ะพี่จ๋า ไม่ว่านางเอกจะกินอะไร เดินทางไปไหนนะคะ พระเอกจ่ายให้หมดโอ้สายเปย์สุดๆ แล้วเวลาที่นางเอกจะซ้อมสนุกเกอร์นะคะ พระเอกก็จะไปหาที่ซ้อมให้ค่ะ แถมยังเป็นห้อง private ไปอีกซะทุกคน ก็คือห้องซ้อมส่วนตัวไปเลยนะคะ เป็นห้องที่แบบว่าเวลาที่เขามาเล่นสนุกเกอร์คนเดียวอะไรเงี้ย เขาก็มักจะแบบว่าเล่นห้องนี้ ก็เลยให้นางเอกอ่ะมาเล่นที่ห้องเดียวกับที่เขาเล่นอย่างเงี้ย เออ พี่แกเป็นขาประจำที่ร้านไหนก็พานางเอกไปรู้จักคนนู้นคนนี้ทั่วไปหมดค่ะทุกคน แล้วพระเอกก็คือ friendly เกิน เหมือนรู้จักกับคนทั้งเมือง แล้วก็พานางเอกไปแนะนำกับคนทั้งเมืองค่ะ ก็แบบเออ เป็นอะไรที่น่ารักดีนะคะ พระเอกดูแลเก่งมากแสนดีที่หนึ่ง ตอนที่พวกเขายังไม่เป็นแฟนกันนะติ่งรู้สึกว่าเออมันดูน่ารักมากอ่ะ มันจะมีจังหวะแบบอึกอักอึกอักกันอ่ะ เออ ก็คือรู้กันแหละว่าต่างคนต่างสนใจกันอ่ะ แต่มันก็ยังแบบยังติดติดกันอยู่ว่าเอ๊ะจะออกตัวแรงดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พระเอกก็คือออกตัวจีบนางเอกแบบน่ารักมากเลยค่ะทุกคน แล้วพอเขาเป็นแฟนกันเท่านั้นแหละจ้า เขินตัวบิด พระเอกบุกเก่งมากนะคะ เอะอะเอะอะกอด เอะอะเอะอะจูบ แล้วพระเอกอ่ะไม่ได้เป็นคนคลั่งรักคนเดียวนะคะ พอนางเอกฉันชอบพระเอกนางเอกก็คือคลั่งรักไม่แพ้กันจ้ะ พอพระเอกอ่ะมีธุระใช่ไหมต้องไปที่ต่างเมืองจะต้องแยกกันอะไรอย่างเงี้ย นางเอกก็มี feel แบบ เออคิดถึงอยากไปหาพระเอกที่ต่างเมืองนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนกันประมาณสี่วันเองจ้ะทุกคน แต่แบบว่า เขารู้สึกเหมือนเขาสนิทกันมานานมากเลยจ้ะ พอไปถึงที่อีกต่างเมืองนะคะ นางเอกก็คือไปค้างห้องพระเอกเลยจ้ะทุกคน พอพระเอกจะจุ๊บนางเอกใช่ไหม นางเอกก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนห้องนี้มันไม่เก็บเสียงหรือเปล่า เดี๋ยวฉันขอจองโรงแรมก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือเอ็นดูนางเอกมาก แล้วพระเอกก็บอกว่าไม่ได้จะทำอะไรแค่แบบอยากอยู่ด้วยเฉยๆ แล้วเขาก็นอนเตียงเดียวกันจ้ะทุกคน ก็คือมันจะมีซีนแบบ ที่พระเอกชอบทำให้นางเอกตื่นเต้นน่ะ เหมือนซีนที่แบบว่าจะจุ๊บนางเอกอะไรอย่างเงี้ย ปกติถ้าเป็นพระเอกเกาหลีก็มักจะกระชากนางเอกมาจุ๊บอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพระเอกคนนี้จะเป็น feel แบบ ค่อยๆเลื่อนหน้าเข้ามาทำให้แบบนางเอกใจเต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่จุ๊บอะ ก็มาเฉียดๆพูดข้างหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ทางคนดูก็คือแบบ เขิน เขินแทนนางเอกแล้วนะ แล้วพระเอกอะเป็นคนที่สนับสนุนความฝันของนางเอกมากๆเลยค่ะ เวลาที่เป็นแฟนกันอะก็กลัวว่าเออนางเอกอาจจะโฟกัสในเรื่องของเขาเยอะเกินไปทำให้นางเอกเสียสมาธิในการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย พระเอกก็พยายามที่จะให้นางเอกมีสมาธิ กับเรื่องการแข่งขันนะคะไม่ให้วอกแวกกับเรื่องความรักมากเกินไปเวลาที่จะต้องซ้อมสนุกเกอร์พระเอกก็ต้องพานางเอกไปซ้อมอ่ะแถมมีการไปเปิดตัวกับค่ายของนางเอกด้วยนะคะที่แบบว่าเป็นคนดูแลเกี่ยวกับนักแข่งสนุกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยพระเอกอ่ะจริงๆก็คือเป็นอดีตนักสนุกเกอร์มืออาชีพที่เก่งมากเป็นระดับตำนานเลยเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็มีเหตุให้พระเอกเนี่ยแหละปลีกตัวเองออกมานะคะแล้วก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วก็มีการฝึกซ้อมสนุกเกอร์บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นซีนที่พระเอกเล่นสนุกเกอร์แล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยพระเอกเท่มากแล้วนางเอกเรื่องเนี้ยก็เล่นสนุกเกอร์เท่เหมือนกันค่ะทุกคนคือตอนแรกติคิดว่า เออบทมันเป็นแบบนักสนุกเกอร์มืออาชีพอะนางเอกอาจจะไม่ได้วางท่าแบบแม่นอะไรขนาดนั้นนะแต่ดูท่าทางแล้วนางเอกเล่นเป็นค่ะทุกคนคือจังหวะการเล่นจังหวะการส่งลูกจังหวะการแบบตีให้ลูกลงไปในช่องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอ้ยดูดีเหมือนพระนางเขาแบบเล่นเป็นกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนนางเอกอะเล่นได้ดูดูดีดูเท่มากๆนะคะแล้วพอพระเอกอะได้ไปส่งนางเอกที่แบบเก็บตัวของค่ายอะไรอย่างเงี้ยคนก็สนใจว่าเฮ้ยนางเอกพาใครมาอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็แบบเหมือนออกตัวว่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคนอื่นก็เลยอยากจะให้พระเอกพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยเป็นแฟนกับนักสนุกเกอร์แบบเนี้ยเล่นเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอารมณ์แบบท้าพระเอกแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระเอกก็มีการแบบเออเล่นกรุบกริบพอเป็นอรรถรสโชว์ฝีมือนิดๆให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยพระเอกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแล้วก็มีซีนที่พระเอกดึงนางเอกแบบไปจุ๊บที่แบบกึ่งกึ่งชั้นแบบดาดฟ้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนชอบจุ๊บนางเอกในที่สาธารณะมากๆอะเหมือนเป็นคนที่แบบว่าคลั่งรักอะชอบแสดงออกตลอดเวลาเรื่องนี้นอกจากจะพูดถึงเรื่องความรักแล้วนะคะก็ยังพูดถึงความฝันการเป็นนักสนุกเกอร์มืออาชีพค่ะซึ่งเอาจริงๆอ่ะพระเอกเคยเป็นอดีตนักสนุกเกอร์มืออาชีพที่มีฝีมือดีมากนะคะแต่มีเหตุให้ต้องเลิกเล่นค่ะแล้วก็มาเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่พระเอกเองก็ยังไม่ทิ้งนะคะยังคงฝึกซ้อมสนุกเกอร์ตลอดเลยแล้วพอมีนางเอกเข้ามาในชีวิตเขานี่แหละค่ะทำให้เขาคิดที่จะหวนคืนกลับไปในวงการสนุกเกอร์อีกครั้งหนึ่งอ่ะซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าสนับสนุนซึ่งกันและกันดีนะคะติ่งชอบความที่พระเอกคลั่งรักนางเอกมากๆเลยความเปย์เก่งแล้วก็ชอบนิสัยนางเอกอ่ะที่พอเป็นแฟนพระเอกแล้วก็แบบว่าน่ารักเป็นคนขี้อ้อนเป็นคนที่แบบว่าขี้อายเขินๆอะไรอย่างเงี้ยติ่งก็รู้สึกว่าเออเคมีสองคนนี้ดีมากๆเลยและความใจป้ำของพระเอกก็คือพระเอกอะเปย์เก่งเปย์นางเอกตลอดนะคะจนนางเอกรู้สึกแบบเกรงใจอะเพราะว่าพระเอกมาเรียนที่ต่างประเทศอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยพระเอกถึงกับแคป หน้าเลขบัญชีแล้วก็ยอดเงินไปให้นางเอกดูทุกบัญชีเลยนะคะแบบอารมณ์ประมาณว่าเออพี่แกเลี้ยงไหวอะไรอย่างเงี้ยนางเอกก็คือแคปหน้าจอบัญชีตัวเองส่งให้พระเอกเหมือนกันแล้วก็พูดประมาณว่าถึงไม่ได้มีเงินเท่าพระเอกแต่นางก็อยากจะช่วยแชร์ไม่อยากให้พระเอกลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่ารักเหมือนเขารู้จักกันมานานค่ะทุกคนตอนนี้เขาเป็นแฟนอ่ะเรารู้สึกแบบเออละมุนใจมากเลยซีนจุ๊บกัน ซีนกอดกันต่างๆ มันดูน่ารักน่าเอ็นดูไปหมด ตอนนี้ติ่งดูมา สิบสี่ ตอนจากทั้งหมด สามสิบ ตอนนะคะ ยังดูไม่จบเลย แต่ก็พูดเลยว่าดูไปเขินไปค่ะ พระเอกจุบเก่งมาก จุบทีคนดูเขินไม่ไหวนะคะ ยิ่งดูยิ่งเขินนะ กว่าจะดูจบติ่งว่าคงใช้เวลานานมากนะคะ เพราะว่ามัวแต่กดหยุดแล้วก็เขินอยู่ เรื่องนี้ฉายจบครบ สามสิบ ตอนแล้วนะคะ ตามไปดูกันได้ที่ WeTV ค่ะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ส่วนคนที่มีแอป Netflix นะคะ เรื่องนี้ก็จะเข้าใน Netflix วันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ ใครที่มีแอป Netflix ก็รอดูได้เลยนะคะ ใครมีแอปไหนก็ตามดูกันได้ตามสะดวกเลยค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของซีรีส์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ติ่งชอบเรื่อง The Impossible Heir แล้วก็ A Killer Paradox ค่ะ และดูซีรีส์เพลินๆก็อย่าปล่อยให้ท้องว่างนะคะ เติมเต็มความอร่อยด้วยนี่เลย ยูโรช็อกโกพาย พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต มีถึง สี่ รสชาติเลยค่ะ รสแรกก็คือช็อกโกพายสอดไส้ครีม อันนี้ก็จะนุ่มๆ หวานอร่อย แล้วก็มีรสมัชเมลโล่สอดไส้แยมราสเบอร์รี่ อันนี้ก็จะได้อารมณ์มัชเมลโล่หนึบๆ แล้วก็ผสมกับความเปรี้ยวของราสเบอร์รี่เข้ากันสุดๆเลยค่ะถ้าใครชอบช็อกโกแลตฉ่ำๆแบบติงเนี่ยแนะนำอันนี้เลยจ้ารส Super Choc ได้รสช็อกโกแลตแบบเต็มๆคำ แล้วก็รสน้องใหม่มาแรงก็คือบราวนี่สอดไส้ช็อกโกแลตนะ คนชอบกินบราวนี่ต้องชอบรสนี้แน่ๆเลยค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันนะที่ร้านค้าทั่วไปได้เลยค่ะ และคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ใครชอบซีรีส์เรื่องไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกับติ่งใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย